เอาละครับสำหรับในโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาในช่วงโปรแกรมกลางสัปดาห์ ก็มีหนึ่งคู่น่าสนใจด้วยกันนะครับในเกม Merseyside Derby Match ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันครับซึ่งก็คู่นี้เจอกันทีไรนะครับก็เดือดดาลตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนเกมหลังเกมจากแฟนบอลของทั้งสองฝ่ายนะครับบอกได้เลยว่ามันมากๆครับและวันนี้ก็จะพามาดูนะครับสำหรับ 5 ข้อที่ลิเวอร์พูลครับสามารถฝ่าด่านทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับกับดราม่าได้สำหรับใน 100 นัดครับและเดวิดมอยส์นะครับจะได้เฮเมื่อไหร่ก็ลิเวอร์พูลนะครับคว้าชัยในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับนัดที่ 246 ครับหรือว่า 212 นัดในลีกครับโดยเก็บ 3 คะแนนนะครับสำคัญจากเอฟเวอร์ตันได้จากการชนะ 1-0 ครับแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดครับแต่ว่าดีโก้โชต้าเนี่ยก็ซัดประตูเดียวในเกมนี้นะครับช่วยให้หงแดงครับยังคงนำหน้าอาร์เซนอลนะครับรองจ่าฝูงอยู่ที่ 12 แต้มพร้อมกับโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าใกล้เข้ามาทุกทีครับ และมาดูข้อแรกกันนะครับการสลับชุดโผตัวจริงของลิเวอร์พูลอันดับแรกเลยครับอลิสันเบเกอร์เนี่ยก็หลุดโผตัวจริงนะครับเนื่องจากก็มีอาการบาดเจ็บและก็ใช้เคอร์ติสโจนส์นะครับยืนเป็นแบ็คขวาลิเวอร์พูลก็วางหมาก 11 คนแรกครับโดยปราศจากนายทวารชาวบราซิลครับอลิสันเบเกอร์ที่ว่าบาดเจ็บศีรษะมาจากการรับใช้ทีมชาติบราซิลแถมนายทวารแซมบ้าเนี่ยก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเกมนี้ด้วยครับแล้วก็คีวินเคเลเฮอร์ก็ได้กลับมานะครับทำหน้าที่เฝ้าเสาโดยมีวิเทสลาฟยาลอสครับลงเป็นตัวสำรองนอกจากนี้ครับหงแดงเนี่ยก็ยังขาด 2 แบ็คขวาครับทั้งเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนและคอนเนอร์แบดรีที่บาดเจ็บทั้งคู่ครับแล้วก็ไม่มีชื่อนั่งข้างสนามเช่นกันโดยอาร์เนอร์สล็อตครับก็เลือกส่งเคอร์ติสโจนส์นะครับแทนที่อย่างที่เจอเกนครอปครับอดีตเจ้านายเนี่ยเคยใช้งานเขาในตำแหน่งนี้ครับแม้ว่าเจ้าบ้านครับจะมีจาเรลควันซ่าพร้อมลงบู๊ก็ตามเทียบจากเกมล่าสุดที่แพ้ลิเวอร์พูล 2-1 ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็ปรับทัพเพียงแค่ตำแหน่งเดียวโดย drop คอนซ่าครับออกแล้วก็ให้โจนส์นะครับรับภาระฟูลแบ็กแทนด้านไรอันกาฟินแบกครับก็สร้างสถิติครับถูกอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยส่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกซีซั่นนี้ครบทั้ง 30 เกมและทำให้กองกลางชาวดัชนะครับเป็นนักเตะหงแดงครับที่อายุน้อยสุดในวัย 22 ปีกับ 32 วันครับที่ได้ออกสตาร์ทในเกมลีกครบทั้ง 30 นัดแรกของซีซั่นครับต่อจากร็อบบี้ฟาวเลอร์ในซีซั่นที่ 1944-1945 ครับ 19 ปีกับ 339 วัน และจอห์นแมคคราฟลินนะครับในซีซั่นที่ 1970-1971 ครับ 19 ปีกับ 2 วัน แต่แน่นอนครับว่ากราเฟนแวกเนี่ยก็ถือครองสถิติเป็นนักเตะของทีมที่ไม่ใช่ชาวบริติชครับและอันดับ 2 นะครับเอฟเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวอื่นเลยนะครับใช้ตัวเล่นจากเกมล่าสุดครับลงบู๊ในเกมนี้ที่เจอกับลิเวอร์พูลเดวิดมอยส์นะครับผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนผัวขุนพลนะครับจากเกมลีกนัดล่าสุดเลยที่พวกเขาครับก็เฝ้าบ้านไล่เสมอกับเวสต์แฮมได้ 1-1 ครับได้แบบฉิวเฉียดในช่วงทดเวลา ทีมทอฟฟี่ก็ได้รับข่าวดีครับเมื่อว่าวิทาลีมิโคเลนโกนะครับแบ็กซ้ายตัวหลักเนี่ยก็เช็คความฟิตผ่านแถมพวกเขาก็มีผลงานที่ไร้พ่ายในเกมลีกตลอด 9 นัดหลังสุดครับแม้ว่าจะยังไม่ชนะเกมลีกนัดเยือนในซีซั่นนี้นะโดย 4 นัดหลังสุดของพวกเขาครับคือการเสมอทั้งหมดเลยสำหรับกัปตันทีมนะครับเจมส์ไทคอฟสกี้ครับก็ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกครบทั้ง 300 นัดพอดีครับโดยนับตั้งแต่ประเดิมสนามครับเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2016 ครับก็มีแค่ซอนฮึงบินเท่านั้นครับที่ลงเล่นมากกว่าเขาก็คือ 301 เกมหากว่านับเฉพาะนักเตะนะครับที่ไม่รวมนายทวารนะกระนั้นก็ดีโผทีมเยือนครับที่ต่างไปจากนัดก่อนก็คือเกมนี้เนี่ยพวกเขาก็ปราศจากเยสเปอร์ลินสตอมครับซึ่งก่อนถูกเปลี่ยนตัวลงเล่นเป็นตัวสำรองนะครับแต่นัดนี้ก็ตัวรุกทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยไม่มีส่วนร่วมนะครับเนื่องจากเจ็บขาหนีบครับและข้อ 3 ครับข้อนี้ก็น่าจะเป็นที่กังขาสำหรับแฟนบอลอยู่หลายๆคนนะครับ VAR ก็ต้องบอกได้เลยว่าโชว์ฉาวอีกแล้วครับขึ้นชื่อว่าฟุตบอลลีกอังกฤษครับไม่ว่าจะยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีประเด็นการถกเถียงถึงมาตรฐานการตัดสินครับของสิงห์เชิ้ตดำรวมถึงเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นัดนี้ด้วยเช่นกันครับหลังผ่านไป 11 นาทีนะครับเอฟเวอร์ตันเนี่ยก็ส่อแววเหลือนักเตะเพียงแค่ 10 คนตั้งแต่หัววันครับเมื่อทาคอฟสกี้ครับก็ปรีเข้าไปสไลด์บอลหน้าเขตโทษครับเพื่อตัดโอกาสเข้าหาบอลของอเล็กซิสแมกกาลิสเตอร์แต่แม้จะเข้าสไลด์บอลได้ครับแต่คาดว่าดาวเตะทีมเยือนเนี่ยก็เทน้ำหนักตัวยันใส่กองกลางทีมชาติอาร์เจนเนี่ยชัดเจนเข้าบอลทำนองว่าเล่นได้ทั้งบอลทั้งคนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คู่แข่งเนี่ยเก็บตกจากจังหวะ2มันไม่จำเป็นต้องดูภาพช้าครับมันชัดเจนแล้วว่าทาคอฟสกี้เนี่ยก็มีเจตนาอัดคู่แข่งครับแม้อาจไม่ได้หวังบาดเจ็บนะครับแถมก็ยังมีการ replay ภาพนิ่งครับที่แจ่มแจ้งว่ามันสมควรเป็นใบแดงเนื่องจากจังหวะเข้าบอลแบบนั้นครับมันสามารถทำให้คู่แข่งขาหักได้เลยอย่างไรก็ดีครับหลังจากที่ท่านเปาแจกใบเหลืองให้กับทาคอฟสกี้ครับก็ปรากฏว่ามีการเช็ค VAR ตามระเบียบนั่นแหละแต่ที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างแรงก็คือไม่มีการเปลี่ยนการตัดสินนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีอย่างมหาศาลสำหรับเอฟเวอร์ตันครับและด้านลิเวอร์พูลเองก็โชคดีเช่นกันครับที่แม็กกาลิสเตอร์เนี่ยไม่ได้บาดเจ็บหนักนะและก็ลุกขึ้นมาเล่นได้ต่อจนจบเกมครับแต่ที่แน่ๆครับท่านเปาก็ตั้งมาตรฐานการเสียบสกัดแบบนี้ครับเพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้นไม่ใช่ใบแดงก็เท่ากับว่าเป็นการส่งสัญญาณนะครับเปิดโอกาสให้นักเตะเนี่ยก็เสียบสกัดกันอย่างรุนแรงแบบนี้ได้ในเมื่อมีตัวอย่างเป็นหลักฐานครับว่า VAR เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เป็นการเป็นใบแดงทั้งที่ commentator ครับตลอดจนอดีตท่านเปารวมถึงดันแคนเฟอร์กูสันครับอดีตหัวหอกนะครับจอมดีเดือดของเอฟเวอร์ตันเนี่ยต่างก็ลงความเห็นตรงกันว่าทาคอฟสกี้ครับต้องโดนใบแดงไล่ออกจากสนามสถานเดียวครับจากการหงายปุ่มยกเท้าสูงใส่ฝ่ายตรงข้ามโดยตรงครับด้วยความรุนแรงซึ่งเข้าข่ายได้ใบแดงครบทุกกรณีครับอีกทั้งผู้ตัดสินเนี่ยก็ยังอยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ด้วยครับหากแต่ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็โพสต์ลง X นะครับแจกแจงว่าเขาสกัดโดนบอลหากแต่ซุ่มซ่ามนะครับจนกลายเป็นการเข้าปะทะคู่แข่งครับหลังพุ่งเข้ายันใส่น่องของแมกกาลิสเตอร์ครับเต็มๆโดยไม่โดนไล่ออกนะครับดาวเตะวัย 32 ปีเนี่ยก็ถือครองสถิติครับร่วมได้ใบเหลืองมากที่สุด 63 ใบ โดยไม่เคยโดนไล่ออกในเกมพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นัดเดียวครับ และข้อ 4 นะครับ นัดนี้ก็เป็นนัดที่หงแดงครับได้เฮครบ 100 นัดครับ แม้จะมีฟอร์มการเล่นที่ตกไปหลายขีดหลายเส้นนะครับอย่างชัดเจนเนี่ย แต่สุดท้ายเรดแมชชีนครับก็ยังสร้างผลงานที่ข่มเอฟเวอร์ตันได้ต่อไปครับ โดยมีดิโก้โชต้าเนี่ยกลับมาคลำเป้าได้เป็นเม็ดแรกนะครับในรอบของ 2 เดือนครึ่ง พาทีมเจ้าบ้านคว้าผลลัพธ์ครับได้อย่างที่พวกเขาต้องการได้สำเร็จ หลังตะข่ายขาดก่อนเอฟเวอร์ตันครับก็สานต่อผลงานในเกมดาร์บี้แมตช์ที่ย่ำแย่ต่อไปครับ เมื่อพวกเขาไม่อาจเอาชนะทีมร่วมเมืองในเกมพรีเมียร์ลีกครับเป็นนัดที่ 35 ติดต่อกันแล้ว หากว่าเป็นฝ่ายที่เสียประตูก่อนครับนับตั้งแต่ที่ทีมลูกอมหักปีกหงแดงเนี่ยได้สำเร็จนะครับ2-1 ในเกมนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปี 1992 เลย ขณะเดียวกันครับชัยชนะเหนือเพื่อนบ้านเกมนี้ครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็พิชิตเอฟเวอร์ตันในทุกรายการได้ครบ 100 นัดแล้วครับ โดยทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับก็เป็นฝ่ายได้เฮเนี่ย 68 นัดนะครับแล้วก็เสมอกันถึง 78 นัด และข้อ 5 นะครับน้ามอยส์หรือว่าเดวิดมอยส์นะครับก็คงต้องหงอยต่อไปครับ นอกจากจะเสียสถิติแพ้เกมลีกเป็นนัดแรกในรอบ 10 นัดแล้ว มอยส์เนี่ยก็ยังปฏิบัติภารกิจสำคัญส่วนตัวไม่สำเร็จอีกด้วยครับ นั่นก็คือการพยายามคุมทีมเนี่ยที่บุกคว้า 3 แต้มได้ที่แอนฟิลด์ได้เป็นครั้งแรก ในอาชีพผู้จัดการทีมนะครับกับทุกสโมสร นับเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกนะมอยส์ครับก็ไม่อาจพาทีมบุกไปกำชัยที่แอนฟิลด์ได้ 20 นัดแล้ว จากผลงานเสมอไป 6 นัดครับแล้วก็แพ้ไปถึง 14 นัด และสร้างชื่อในทางลบนะครับกับนายใหญ่ที่ไม่ชนะในเกมลีกสนามแห่งนี้เนี่ยยาวนานมากที่สุด พร้อมกันนี้มอยส์นะครับก็ยังทุบสถิติตัวเองเช่นกันครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ไม่เคยกำชัยเหนือเชลซีครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนานถึง 19 นัดด้วยกันเท่ากับลิเวอร์พูลก่อนเพิ่มสถิติอันย่ำแย่ที่แอนฟิลด์จนได้ครับ และขณะเดียวกันหากว่านับรวมเป็นทุกรายการมอยส์นะครับก็ยังนับหนึ่งคว้าชัยในแอนฟิลด์ไม่ได้สักทีครับจากการคุมทุกสโมสรที่มาเยือนเรดแมชชีนนานถึง 22 นัดเข้าไปแล้ว ทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับที่เดวิดมอยส์เคยคุมมาแล้วก็ไปเยือนลิเวอร์พูล 22 เกม ไม่ชนะเลยครับ เสมอ 7 แพ้ 15 ได้ 12 ประตู เสีย 37 ประตูกับ 4 สโมสรครับ และพี่ๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ 5 ข้อนี้ เกี่ยวกับประเด็นของเจมส์ตาคอฟสกี้นะครับที่เข้าสกัดใส่อเล็กซิสแมคกาลิสเตอร์ ก็คอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแล้วก็เกมดาร์บี้แมตช์ของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ศึกแดงเดือดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันเจอกันและเดือดเดือดนะซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าจบเกมมายังไงก็มีประเด็นอยู่แล้ว และนี่ก็คือ 5 ข้อของหงแดงลิเวอร์พูลที่ผมเอามาฝากให้กับพี่ๆทุกท่านครับ มีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรก็คอมเมนต์และพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ